เชิญคุณฐิติมาฉายแสงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงสสฉะเชิงเทราเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะดิฉันเห็นด้วยกับญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาศึกษาปัญหาการดูแลเด็ก ผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชนแออัดแล้วก็มีทั้งห้าญัตตินะคะที่คล้ายๆกันสู่เข้าสู่สภาในวันนี้ด้วยความห่วงใยค่ะท่านประธานคะ ทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการนั้นเป็นกลุ่มที่มีมากมายหลายคนด้วยกันนะคะแล้วก็มีปัญหาเยอะด้วย เด็กนั้นเกิดน้อยลงเราพูดกันอยู่นะคะแล้วก็จะเกิดปัญหาเรื่องแรงงานในอนาคต เด็กจะเติบโตแบบไม่มีคุณภาพเพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดีพ่อแม่ก็ทิ้งไว้ นะคะให้ลุงป้าน้าอาเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ปัญหา เด็กติดยาเสพติดปัญหาการศึกษาเด็กไม่อยากไปโรงเรียนปัญหาต่างๆนี้มากมายนะคะผู้สูงอายุ ประเทศไทยเราเคลื่อนเข้าสู่สังคมสูงอายุปัจจุบันก็ปีหกเจ็ดนี่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราตีความว่าเรามีเจ็ดสิบล้านคนก็สิบสี่ล้านคนปีเจ็ดสามจะวิ่งไปสิบเจ็ดล้านเจ็ดนะคะปีแปดสี่จะวิ่งไปยี่สิบกว่าล้านคน มีข้อมูลว่าประเทศไทยนั้นจะขยับตัวเลขของผู้สูงอายุขยายตัวเร็วกว่าประเทศญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะคะอันนี้น่าเป็นห่วงมากค่ะท่านประธานคะผู้สูงอายุไม่ใช่วัยทำงานดังนั้นขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศเราน่าเป็นห่วงค่ะอาจจะสู้ประเทศอื่นไม่ได้เราจะขาดแรงงานเราจะไม่มีนักลงทุนต่างชาติอาจจะพิจารณาถึงเรื่องแรงงานแล้วไม่มาลงทุนกับประเทศไทยก็ได้เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเวียดนามซึ่งมีประชากรเก้าสิบกว่าล้านคนแล้วมีวัยทำงานห้าสิบกว่าล้านหกสิบล้านคนในตอนนี้อย่างเงี้ยนักลงทุนอาจจะไปเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็จะเสียเปรียบได้นะคะก็ขอฝากกรรมาธิการได้ที่จะตั้งขึ้นและได้ศึกษาปัญหาตรงนี้ด้วยที่นี่มาถึงคนพิการค่ะคนพิการนั้นเราพบว่ามีมากขึ้นมากขึ้นจากที่ดิฉันลงพื้นที่แล้วพบว่าคนพิการเนี่ยพิการจากเป็นโรคหลอดเลือดสมองเยอะทีเดียวหรือเรียกว่าสโตรกอะค่ะ ไปซอยเดียวเจอแปดบ้านเป็นโรคหลอดเลือดสมองทั้งแปดบ้านเลยนะคะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตซึ่งท่านก็รู้อยู่ว่าอัมพฤกษ์ซ้ายทั้งด้านซ้ายด้านขวาเป็นกันแบบนี้อัมพาตทั้งตัวซึ่งคนพิการจะถูกอยู่บ้านคนเดียวก็ได้เพราะว่าลูกต้องไปทำงานเมื่อคนอยู่ผู้พิการอยู่บ้านคนเดียวติดขัดอะไรคะเขาอาจจะเหงาเขาอาจจะอยู่คุณภาพชีวิตไม่ดีอาจจะหักหกล้มตกลงมาจากเตียงก็ได้นะคะความเป็นอยู่ไม่ดีนักนี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะคะที่จะบอกว่ามีคนแบบนี้ที่เป็นโรคสโตรกเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นจึงควรรณรงค์นะคะให้คนไม่เป็นโรคป่วยโรคนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องฝากกระทรวงสาธารณสุขที่ นำโดยการบริหารโดยท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะคะว่าให้ท่านได้พิจารณาถึงเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นด้วยค่ะทีนี้คนพิการเนี่ยค่ะเวลาที่เรานึกถึงภาพว่าอยู่ในเทศบาลชุมชนแออัดอะไรก็แล้วแต่เวลาจะไปหาหมอตัวเขาเนี่ยลำบากมาก เขาเองขยับเขยื้อนแทบไม่ได้แถมจะไปหาหมอจะไปยังไงเขาอาจจะต้องไปตรวจร่างกายเขาอาจจะต้องไปรับยาเขาอาจจะไม่สบายเองก็ได้จะไปหาลำบากการลำบากแบบนี้ความยากลำบากแบบนี้จำเป็นต้องมีคนช่วยดังนั้นในพื้นที่ที่ดิฉันขอปรึกษากับทางพยาบาลที่เขาไปเยี่ยมบ้านอยู่เป็นประจำเขาบอกว่าทำไมไม่มีรถซาเล้งล่ะเขาพูดอย่างนี้รถซาเล้งที่คอยพาไปถึงโรงพยาบาลถามว่ารถซาเล้งนี่เป็นยังไงซาเล้งก็ไม่ใช่แบบพังๆอะไรทำซาเล้งให้มันดีแล้วมีหน่วยงานบูรณาการงานกันถามว่าใครบูรณาการบ้าง รถนี่เราอาจจะขอกระทรวงคมนาคมได้ไหมมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็ให้ทางอาชีวะมาต่อเติมให้เป็นซาเล้งดีๆนะคะแล้วก็ทางพยาบาลก็ประสานงานกับทาง ทางหน่วยงานนี่แหละค่ะที่จะพาไปถามว่าใครพาไปอาจจะให้ทางพม.ตั้งคนขึ้นมามีเงินเดือนขึ้นมาคอยขับรถพาพาไปไหนพาไปโรงพยาบาลเนี่ยแหละค่ะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้แต่อย่างไรก็ตามก็ถึงว่าตอนนี้โชคดีของคนพิการที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทจากรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะซึ่งจะมีในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เป็นรอบแรกนี่ถือว่าเป็นโชคดีแต่โชคร้ายของบางคนค่ะท่านประธาน คนที่เรียกว่าทะเบียนบ้านกลางค่ะคนทะเบียนบ้านกลางคือใครคือคนที่ไปอาศัยอยู่ในบ้านแล้วหายไปจากบ้านนั้นประมาณสักหกเดือนไม่เห็นหน้าเลยเจ้าบ้านเขาอาจจะดีดออกไปทีนี้ดีดออกไปแล้วเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาอับไปอยู่ไหนเขาไปอยู่ทะเบียนบ้านกลางพบว่าในเขตเทศบาลยกตัวอย่างเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา มีคนอยู่ทะเบียนบ้านกลางที่ ไม่มีสิทธิ์รับสิทธิใดๆเลยไม่มีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ด้วยไม่มีสิทธิ์รับสิทธิประโยชน์ใดๆมีมากถึงสามร้อยกว่าคนลองคิดดูว่าสามร้อยห้าสิบคนคูณด้วย สองพัน กว่าแห่งของเทศบาลทั้งประเทศ แปดแสน กว่าคนท่านประธานอาจจะมีสิทธิ์ที่ มีปัญหาแบบนี้ได้ก็ขอฝากให้คณะกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยได้พิจารณาสิ่งต่างๆที่ดิฉันได้กล่าวถึงด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ตอบ